ลุงพลเครียดนะครับ ตอนนี้มีหลายคดีก็คือตะเคียนรูปภาพรับบริจาคเครื่องดักฟังนะครับ แล้วก็โดนเรื่องงดให้สัมภาษณ์นะครับ เรื่อง เอ่อเอ่อตะเคียนใช่ไหมบอกไปแล้วนะครับ มันก็หลายเรื่องครับตอนนี้ลุงพลก็รู้สึกว่าเครียดนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีอารมณ์แปรปรวน แล้วก็ลุงพลเนี่ยก็ไม่ใช่ดารานะครับ ก็เป็นชาวบ้านธรรมดานะฮะบางทีการแสดงออกเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกับคนที่ อยู่ในสังคมในกรุงเทพนะฮะลุงพลก็การศึกษาก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ บางทีการควบคุมอารมณ์เนี่ยอาจจะไม่เท่ากับคนที่คนที่เขามีวุฒิภาวะมากมายนะครับ อันนี้ก็ ทีเนี้ยลุงพลก็รู้สึกผิดทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็ พร้อมที่จะรับโทษนะครับ ถ้าหากว่าทางผู้เสียหายเนี่ยไม่ยินยอมนะครับลุงพลก็พร้อมรับผิดแล้วก็อยากจะขอโทษไปยังสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
อืม
ไม่ว่าในเรื่องการที่ งดแจ้งว่างดให้สัมภาษณ์นะครับ เดี๋ยวจะชี้แจงในรายละเอียดนะครับ ก็
อืม
อยากจะขอโทษทางสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ทางช่อง Amarin นะครับ ทางคุณพุทธนะครับ หัวหน้าฝ่ายข่าวนะครับ แล้วก็ทางน้องฟ้าเองนะครับ ลุงพลก็รู้สึกผิดนะครับ แล้วก็สำนึกผิดนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นส่วนส่วนที่ลุงพลรู้สึกนะครับ เดี๋ยวให้ลุงพลกล่าวคำขอโทษอีกทีนึงครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ ก็สำหรับภาพที่ออกไปนะครับมันอาจจะเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับซึ่ง เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับถามว่าผมอยากให้เกิดขึ้นไหม อ่า จริงๆแล้วก็ไม่อยากให้ภาพตรงนั้นอ่า เป็นภาพที่อ่าดูไม่ดีเนาะเพราะว่าเป็น ทางสื่อเนี่ย ซึ่งมันไปไวมากนะครับไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นการไม่ให้เกียรติสื่อนะครับ ถ้าผมผิดนะครับผมก็ ยอมรับผิดนะครับทุกข้อกรณีนะครับไม่ว่าจะเป็นทางน้องฟ้าเองนะครับพี่ติเองนะครับซึ่งเป็นบุคคลที่ ผมพยายามที่จะเข้าไปคุยด้วยนะครับซึ่งภาพมันออกมามันมันรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับซึ่ง ทุกคนอาจจะเข้าใจว่าลุงพลเป็นคนสุภาพเรียบร้อยนะครับอันนี้ลุงพล ต้องชี้แจงด้วยว่าลุงพลเคยพูด มาเสมอว่า ลุงพลเป็นคนพูดจาโผงผางพูดตรงไปตรงมานะครับไม่อ้อมค้อมนะครับถามมาต่อไปนะครับถามตรงๆตอบตรงๆครับไม่เคยอ้อมค้อมนะครับ ก็ถ้ามันเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมออกไปอันนี้ผมก็ต้องขอโทษสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับทุกช่องด้วยนะครับที่มีภาพหลุดออกไปแบบนั้นนะครับซึ่งลุงพลก็ สัญญาแบบผู้ชายนะครับว่าจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกนะครับอันนี้ก็แจ้งให้สื่อมวลชน ทราบทุกช่องนะครับ ว่าลุงพลไม่ได้ปิดกั้นนะครับไม่ได้ปิดกั้นสื่อนะครับ <coughs> มันจะมีอยู่ ประเด็นหนึ่งว่าลุงพลงดให้สื่อสองเดือนนะครับ ประเด็นเนี้ยผมได้พูดกับพี่กิติเท่านั้นนะครับซึ่งผมทำงานอยู่ที่วัดสำนักสงฆ์ภูหลวงนะครับพี่พี่พี่ติเนี่ยมาขอสัมภาษณ์แล้วผมก็ได้พูดพี่กับกับพี่ติว่า ผมของดสัมภาษณ์สักสองเดือนในพี่ติค่อยคุยกันนะครับอะไรประมาณนี้ซึ่งกับสื่ออื่นผมยังไม่ได้คุยด้วยว่าจะงดสองเดือนนะครับอันนี้ผมเรียนตรงๆว่าผมได้พูดกับพี่ติคนเดียวเท่านั้นแล้วทีนี้คือน่าจะเป็นทางยูทูบเบอร์ที่อยู่บ้านผมเขาได้ยินคำพูดผมออกไปแล้วเขาก็เลยพยายามกันสื่อว่าลุงไม่อนุญาตไม่ไม่ให้สัมภาษณ์สื่อนะสองเดือนนะอะไรแบบนี้ภาพที่มันหลุดไปใช่ไหมพี่แนน
อืม
นะครับอันนี้ผมต้องเรียนให้ทราบว่า ผมยังมีความรู้สึกดีๆกับสื่อ ทุกช่องนะครับเพราะว่าผมต้องพึ่งสื่อจนกว่าคดีนี้จะจบนะครับ
ลุงพล
คือที่ที่บอกว่าถ้ารู้สึกผิดนี่เป็นภาษาชาวบ้านนะครับ จริงๆก็ ก็ก็คือบางทีพูดอะไรมามันอาจจะไม่ชัดเจนนะครับผม
อืมครับ
ใช่ครับ
แน่นอนแล้วครับว่าตอนนี้ทาง Amarin TV เนี่ยเขายืนยันว่าจะดำเนินการกับลุงพลให้ถึงที่สุดในในกรณีของฟ้านะครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าตอนนี้เรา เราเรามีความกังวลอะไรบ้างไหมครับ
ก็ไม่ได้กังวลครับถ้าผิดเราก็ต้องยอมรับผิดครับครับ
อืม สิ่งที่ลุงบอกว่าอ่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่คุยกับพี่ติแล้วจนมาถึงเมื่อวานเนี่ยที่เกิดภาพเหตุการณ์ไม่ดีเนี่ย
ครับ
มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลุงเกิดความกดดันอัดอั้นสะสมมานานหรือเปล่าคะถึงเกิดอย่างนั้นหรือแบบหรือพวกหนูเนี่ยไปตามติดชีวิตลุงมากเลยทำให้เกิดปัญหาตรงเนี้ย
อันนี้ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าไม่ได้เป็นที่สื่อที่ทำให้ผม อ่าอึดอัด อย่างเดียวนะครับ ผมเคยอ่ามียูทูบเบอร์ไลฟ์สดว่า ผมก็จะบอกอยู่แล้วว่าโอ้ตายแล้วกินมาม่าทุกวันจนจำรสชาติมันได้แล้วผมอยากกินไวๆบ้างอะไรประมาณเนี้ยผมก็จะพยายามว่าเออมันจะไม่ไหวแล้วนะความอัดอั้นเรื่องทุกอย่างที่มันเข้ามาประดังเข้ามาผมเนี่ยผมเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วอะไรประมาณเนี้ยผมเก็บความรู้สึกไว้นานมากนะครับ
อืม
ผมก็พยายามที่จะทำให้งานทุกอย่างมันจบเป็นงานงานไป ซึ่งไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นกระทั่ง เรื่องบัญชีบริจาคของสำนักสงฆ์ภูหลวงนะครับเรื่องบัญชีบริจาคสร้างปู่ปาริจิตนาคราชนะครับซึ่งผมก็บอกแล้วว่า ถ้างานที่สำนักสงฆ์ภูหลวงเสร็จผมจะมีการแถลงชี้แจงทุกอย่างสื่ออยากรู้ทุกแขนงผมยินดีต้อนรับผมไม่เคยปิดกั้นครับว่าต้องมียูทูบเบอร์เท่านั้นไม่ใช่ครับยูทูบเบอร์เป็นสื่ออิสระ
อืม
แต่ช่องข่าวใหญ่ๆที่เข้ามาในบ้าน นั่นคือสื่อหลักที่ต้องการความจริงนะครับซึ่งสามารถสื่อไปถึงคนอีกหลายล้านนะครับที่ที่ผม อยากจะเรียนตรงนี้คือผมไม่ได้ปิดกั้นสื่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อืมอืมแล้วเหตุการณ์เมื่อวานที่บอกลักษณะที่ดึงตัวเข้าไปทุบหลังเนี่ยคือลุงลุงหยอกหรือลุง
ยืน
ตั้งใจทำจริงๆหรืออะไรคะ
อันอันนี้อันนี้ต้องถามฟ้าดูว่าผมได้ทุบหลังเขาจริงไหมนะครับแต่ถ้าถ้าภาพมันออกมาว่าเหมือนเป็นการทำร้ายร่างกายนะครับผมก็ยินดีอ่ารับผิดตรงนั้นครับ
อ่ะ อ่า แต่ลุงตั้งใจเจตนาจะทำร้ายหรือแค่หยอกหรือยังไงคะ
ไม่เป็นไรครับอันนี้อันนี้ก็มันเกิดจากความเครียดของลุงข้างในนะครับก็อันนี้ก็คือว่าลุงยอมรับผิดแล้วแล้วกันนะ
อืม โอเคค่ะ สื่อก้าวก่ายชีวิตลุงมากไปไหม
ถามว่ามากไปไหมถ้าเกิดว่าเป็น
อันนี้ถามตรง
ประเด็นอะไรที่ผม ไม่อยากตอบนะอันนี้ผมเรียนตรงๆเลยว่าประเด็นที่ผมไม่อยากตอบเนี่ยผมก็รู้สึกว่าถ้าถ้าสื่อพยายามถามประเด็นดังกล่าวเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่าเออผมได้บอกแล้วนะว่าผมจะไม่ให้สัมภาษณ์สื่อสื่อแบบประเด็นนี้อะไรประมาณนี้ครับก็ประมาณนั้นครับ
ๆอืม
คือตอนนี้ผมก็ได้คุยกับลุงพลแล้วนะว่า บอกไปหลายอย่างอะว่าตอนนี้ลุงพลทำตัวเหมือนเดิมไม่ได้เพราะว่าลุงพลก็มีสื่อจับตาดูอยู่นะครับก็ได้ไปหลายอย่างแล้วก็ประเด็นในเรื่องของ เรื่องเอ่อ ไอการไอการอะไรนะการ แทะไม้อ่ะแทะไม้แล้วก็อาจจะมีสื่อมอง
อ่าเหมือนล้อ
อ่าเหมือนล้อเลียนอ่ะเดี๋ยวนี้ลุงพลล้อ
อ่ะอันนั้นคืออะไรคะ
คือคือนิสัยของคนที่เดินป่าใช่ไหมครับพรานป่าอะไรพวกเนี้ยเขาไปหาของป่าเก็บหน่อไม้หาผักหวานเนี่ยถ้าเขาไปเจอขอนไม้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะพิสูจน์ด้วยการฟัน แล้วเอามาเคี้ยวบ้างเอามาดมบ้างมันมีกลิ่นของเนื้อไม้อยู่
อืม
ผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นที่บางทีผมเห็นไม้ผมก็ทำอย่างเงี้ย
อืม
ครับ เนื้อรสชาติของไม้แต่ละอย่างเนี่ยมันรสชาติจะไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสีไม้นะครับเนื้อไม้หรือว่ากลิ่นของไม้ เราพิสูจน์ได้บางชนิดเท่านั้นครับ
ไม่ได้เป็นการล้อเลียน
เขาก็ไปหาว่าผมล้อเลียนอยู่ตลอดเวลาอ่ะ
ไม่ได้ล้อเลียนไม่ได้ล้อเลียน
ครับ ครับไม่ได้มีการล้อเลียนไม่ได้มีเจตนาครับ
พูดถึงเรื่องไม้ค่ะตอนนี้คือทางป่าไม้ยืนยันแล้วเป็นไม้อีกชนิดหนึ่งไม่ใช่เหมือนที่ลุงพลพูด
ครับ
แล้วก็สิ่งลี้ลับเนี่ยไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่า
ครับ
ลุงพลยืนยันว่าไม่ได้หลอกลวง
คือผมไม่ได้มีเจตนาที่จะให้ใครมากราบไหว้นะครับไม่ได้มีเจตนาตรงนั้น
อืม
ขอนไม้ตรงนี้ผมมาขึ้นมาด้วยความเชื่อส่วนบุคคลของผมเองผมคิดว่า
อืม
การผมเห็นสีไม้เนี่ยซึ่งผมให้ให้ให้คำพูดไปกับทางกรมป่าไม้ไปแล้วเมื่อวานนะตอนที่ผมตัดตัดหัวตัดท้ายเนี่ยมันมีเนื้อสีเหลือง เหมือนไม้ตะเคียนซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นไม้อะไรนะครับอันนี้ผมก็เลยไม่กล้าที่จะมาทำ เสาบ้านนะครับอันนี้เรียนให้ดูว่าผมอยากมาทำเสาบ้านถ้าเป็นไม้ตะเคียนผมไม่กล้าเอามาผมก็เลยเก็บไว้ตรงนั้น
อืม
แล้วทีนี้มันมีอ่า เอฟ ซี นั่นแหละครับเขาโทรมาลักษณะว่าสงสัยอ่าว่าจะมีไม้ตะเคียนอยู่ข้างบ้านลุงเนี่ยห่างจากบ้านลุงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเนี่ยมีบ้างไหม ผมก็เลยเอะใจว่าเขารู้ได้ยังไงเพราะว่าผมผมไม่เอามาทำอยู่แล้วตรงนั้นผมไม่เอามาทำบ้านผมอยู่แล้ว ซึ่งผมก็เลยไม่กล้าที่จะถม ถ้าเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์แล้วไปถมเขาน่ะผมก็เลยเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาข้างบน
อืม
ไม่ได้มีเจตนาหลอกลวงชาวบ้านให้มากราบมาไหว้
อืม
ครับอันนี้เรียนเรียนให้ทราบว่าผมไม่มีเจตนานะครับคือ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
มาถึงวันนี้ค่ะหลายๆคนมองว่าลุงพลเปลี่ยนไป
อืม
เปลี่ยนตรงไหนยังเหมือนเดิมไหมครับ <laughs> ยังเหมือนเดิมไหมครับ
ลุงพลเปลี่ยนไปจริงไหมคะ
ผมก็ยังเหมือนเดิมนะพี่ออยครับ
อืม โอเคมีใครถามอะไรไหม
คุณลุงครับส่วนกระแสข่าวที่ว่าคุณลุงให้ยูทูบเบอร์ลบคลิปในพฤติกรรมที่ด้านลบทิ้งอย่างเงี้ยข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
คือถ้าถ้าว่าถ้าว่ากันตรงๆเนาะ ผมว่าข่าวก็มีการตัดต่อเหมือนกันนะ ผมว่าเขาต้องเอาประเด็นที่มันมันน่าฟังน่าดูใช่ไหมครับการอ่าที่ YouTube เขามาถ่ายที่บ้านผมเนี่ยกิจกรรมบางอย่างอ่ะมันเป็นภาพที่ไม่เหมาะสม ผมก็พยายามบอกว่าถ้าภาพมันไม่สวยหรือว่าคำพูดที่มันไม่ไม่ไม่สุภาพหรือว่าเหตุการณ์ที่มันไม่เหมาะสมอ่ะไม่ต้องเอาไปลง เดี๋ยวทัวร์จะลงอะไรประมาณนี้ก็ประมาณนั้นครับไม่ได้มีเจตนาว่าภาพไม่ดีไม่ต้องเอาออกไม่ใช่ครับ
อืม
อืม
และลุงพลเป็นคนสั่งเองไหม
ทุกคนเข้าใจกันหมดครับ
อืม
ยูทูบเบอร์ก็คุยกันปรึกษากันครับว่าทำอย่างนี้ถูกต้องไหมถูกต้องไหมครับ
อืม
กรณีกลุ่มยูทูบเบอร์ที่ชาวบ้านไม่โอเคเกี่ยวกับพฤติกรรมบางอย่างแล้วก็รวมไปถึงมีการร้องเรียนเนี่ยค่ะคุณลุงจะจัดการหรือจัดระเบียบยังไงกับกลุ่มพวกยูทูบเบอร์ที่เข้ามาในพื้นที่ยังไงคะ
ครับ ครับ อันนี้ถ้าเป็นนิสัยของลุงพลนะครับลุงพลไม่ชอบ การเอารัดเปรียบคนอยู่แล้วนะครับเป็นคนพูดตรงไปตรงมานะครับถ้ามียูทูบเบอร์ท่านใดนะครับมีพฤติกรรมดังกล่าวผมก็จะเรียกเข้ามาสอบถามกันทุกคนนะครับว่าถ้าเขาคุกคาม สิทธิส่วนบุคคลเนี่ยมากจนเกินไปเหมาะสมที่จะให้อยู่กับบ้านกกอกไหมหรือจะให้เขาพิจารณาตัวเองอะไรแบบนี้ผมก็จะทำประมาณนี้ คือเราจะปรึกษากันตลอดกับยูทูบเบอร์นะครับถ้าใครที่ทำตัวไม่เหมาะสมก็ต้องให้พิจารณาตัวเองครับ
อืม
หมายความว่าหลังจากนี้คุณลุงก็ยินดีที่จะให้สื่อหลัก สัมภาษณ์แล้วก็ทำข่าวแบบเดิมเลยใช่ไหมคะคุณลุง
ยินดีครับแต่อันนี้ต้องเรียนให้ทราบว่าถ้า ก่อนสัมภาษณ์นะทุกครั้งผมจะถามก่อนว่ามีประเด็นอะไรถามนะครับมีประเด็นอะไรสัมภาษณ์ผมผมก็จะทำแบบเดิมครับ
อืม
คือตอนนี้อยากอยากจะขอความร่วมมือจากสื่อฮะเวลาจะถามอะไรเกี่ยวกับลุงพลเนี่ย แล้วไปพาดพิงถึงคนอื่นเนี่ยครับก็อยากจะให้เบาๆหน่อยนะครับเพราะว่าลุงพลบางที การตอบคำถามของของลุงพลเนี่ยมันอาจจะไปพาดพิงแล้วก็อาจจะโดนฟ้องได้นะครับก็อยากขอความร่วมมือจากสื่อหลักนิดนึงนะครับในเรื่องนี้ครับผมครับ
ย้อนกลับมาเรื่องคดีน้องชมพู่ค่ะ เมื่อวานที่ผบตรพูดถึงเกี่ยวกับพฤติกรรมคนร้ายรู้อยู่แก่ใจคงนอนไม่หลับ อ่าแล้วก็คดีเนี่ยงวดขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
ลุงมีความคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงคะ
ถ้า ถ้าเป็นคำสัมภาษณ์ของผบตรเมื่อวานใช่ไหมครับว่า กรณีที่ คนที่ทำผิดคงนอนไม่หลับใช่ไหมครับผมก็เชื่ออย่างนั้นครับว่าถ้าคนที่ทำผิด ถ้าเขารู้ตัวนะครับถ้าเขารู้ตัวว่าเจ้าหน้าที่รู้แล้วว่าเป็นใครผมก็เชื่อว่าหนึ่งในนั้น อ่า สิ่งที่มันเปลี่ยนก็คือการนอนไม่หลับน่าจะเกิดขึ้นกับคนบุคคลบุคคลนั้นครับ
รู้สึกตื่นเต้นไหมคะหรือกังวลใจหรือดีใจที่อีกไม่นาน
ผมดีใจครับ
อาจจะมีเฉลยคนที่ก่อเหตุ
ผมดีใจครับเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ว่าผม อ่าจะเป็นผู้ใหญ่ ที่ช่วยเหลือกันมาตลอดนะครับอันนี้ผมไม่เอ่ยว่าเป็นใครนะครับเราช่วยเหลือกันมาตลอดหาหลักฐานมาตลอดนะครับ ซึ่งผมเองก็อยากจะเห็นนะครับคนร้ายตัวจริงที่ทำกับหลานผมนะกระทำกับน้องชมพู่ ซึ่งถ้าผบตรท่านพูดแบบนี้ ผมดีใจมากๆที่ท่านสามารถสาวไปถึงคนร้ายคนนั้นได้ครับ
ต้องเรียนถามตรงๆนะคะคนร้ายคนนั้นหรือคนที่เกี่ยวข้องยืนยันได้ไหมคะว่าไม่ใช่ลุงกับป้า
ครับ อันนี้แทบจะบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ครับวันที่ชมพู่หายผมยังไม่เห็นชมพู่นะครับอันนี้ยังยืนยันคำเดิมว่าวันที่ชมพู่หายวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับวันนั้น ผมกับป้าแตนไม่เห็นชมพู่เลยครับ
อืม
โอเคทำอะไรอีกไทม์ไลน์ช่วงเวลาลุงพลตอนเนี้ย ชาวบ้านก็เริ่มมีออกมาพูดแล้วเนาะพยานหลายๆอย่างไทม์ไลน์ลุงพลยังยืนยันเหมือนเดิม
ถ้าเป็นวันที่สิบเอ็ดก็ยังจำแม่นอยู่นะครับครับ
อืมและกลุ่มคนพยานแวดล้อมที่ไปเข้าเครื่องจับเท็จมาเนี่ยแล้วมีการพูดอะไรหลายอย่างออกสื่อเขา
อืม
ครับ
กลับมาบ้านเนี่ยจะมีปัญหาอะไรกันไหมคะลุงพล
ไม่มีครับอันนี้ยืนยันไม่มีการไปอ่าข่มขู่หรือว่าไปทำอะไรใดทั้งสิ้นไม่เกี่ยวครับอันนี้ยืนยันว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่เขาจะให้ปากคำต่างๆครับ
นับจากนี้ใช้ชีวิตยังไงต่อไปคะลุงพลคือก็เป็นเหมือนเดิมหรือยังไงคะ
ก็เป็นเหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับก็ เช้ามาตื่นเช้ามาก็ทำงานนี่แหละครับครับ
อืม
เมื่อวานนี้เครียดไหมคะกับประเด็นดราม่าต่างๆแล้วมีทั้งสื่อโซเชียลเนาะเขาบอกลุงพลออกไลน์แล้ว
ครับ ผมว่าคนสื่อที่มาพื้นที่จริงๆเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ได้ดีกว่านะครับนะไม่ว่าจะเป็นพี่แนนหรือ อ่าเต้อมรินทร์หรือว่าพี่ออยน่ะที่เคยมาที่บ้านผมอ่ะน่าจะตอบได้ดีที่สุดครับว่าผมเป็นคนยังไงครับ
สุดท้ายฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้ว มีความรู้สึกหรือว่าไม่เข้าใจลุงพลหรืออะไรลุงพลอยากพูดอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรื่องเครื่องดักฟังก่อน
อ๋อ อ่ะเครื่องดักฟังยังไงคะ
อ่ะลุงพลเล่าเรื่องเรื่องซิม เรื่องซิมยังไง เครื่องดักฟังนี่คิดว่า
ก็ คืออันนี้ถ้าถ้าเรื่องประเด็นเครื่องดักฟังนะครับอันนี้เรียนให้ทราบว่า เท่าที่ เราได้ไปดู เหตุการณ์ย้อนหลังนะป้าแตนนะ คือ
ประเด็นเครื่องดักฟัง
เครื่องดังกล่าวเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นเครื่องอะไรนะครับตอนแรกที่เจอนะครับผมเข้าใจว่าเป็นของคนนี้นะครับ เพราะว่า ไม่มีใครสามารถขึ้นรถผมได้ถ้าผมไม่ยื่นกุญแจให้
อืม
แล้วผมจะเช็ครถผมอยู่ตลอดเวลานะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นเครื่องดักฟังนะครับจนมาวันหนึ่งผมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรื่องราวต่างๆทำไมมัน อยู่ที่บ้านกกอกทำไมมันเห็นไปหมดอะไรไปหมดผมก็เลย คือด้วยความที่เราก็ระวังตัวอยู่แล้วว่าเรื่องต่างๆมันจะเข้ามาในบ้านแม้กระทั่งการปิดปิดกล้องทีวีวงจรปิดพวกนี้
เดี๋ยวขอขอเสริมนิดนึงครับตอนตอนที่เจอวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับวันที่เจอเนี่ยลุงพลก็ไม่รู้ว่าของใครก็คิดว่าจะเก็บไว้ไปคืนให้เจ้าของแล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นเครื่องดักฟัง
มันมันจะอยู่นี่หมด ครับ ครับ
นะครับมารู้อีกทีวันหลัง นะครับอ่า
ก็ก็ประมาณว่า วันนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันเกิดเหตุการณ์อะไรแปลกๆนะทำไมเหตุเกิดที่บ้านกกอกอยู่ที่อื่นทำไมเป็นเรื่องเป็นราวคุย กันได้เป็นเรื่องเป็นราวไง ผมก็เลย
นี่
ก็คือต้องตรวจสอบแล้วแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันมันรู้ไปหมดเห็นไปหมด ผมก็เลยให้ทางยูทูบเบอร์เนี่ยเขาไปดูที่รถปรากฏว่าเอาเครื่องนี้มา search ทาง Google ให้เขา search ดูดูทาง Google ซึ่งเขาตรวจสอบเองนะผมนั่งอยู่ในบ้านผมไม่เห็นอะไร แล้วป้าแตนก็เลยเอาเครื่องไม้มาให้ผมดูว่านี่คือเครื่องดักฟัง ครับ
อืม ป้าแตนล่ะคะอยากพูดอะไรไหมคะ
พูดเรื่องอะไร
เมื่อกี้มี เอฟ ซี อะไรครับ
อ๋อ
อึดอัดใจหรือเป็นยังไงบ้างไหมคะป้าแตนได้รับผลกระทบยังไงไหมคะ
จริงๆก็ห่วงลุงมาก่อนนะลุงเนาะ ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือจริงๆอ่ะเป็นห่วงลุงนะเพราะว่า หลายๆเรื่องที่ออกมาจริงๆเราเป็นชาวบ้านธรรมดา มันมีผลกระทบ ในเรื่องที่ว่า มันมีข่าวบางหลายๆอย่างเนาะที่เราดูข่าวดูอะไรมันไม่ตรงมันไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แต่เรื่องทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเราพยายามนิ่งแล้วก็ไม่โต้ตอบใครทั้งนั้นอ่ะใครอยากจะเอาทัวร์มาลงหรืออะไรเนี่ยเราก็จะ อยู่อย่างเงี้ย นะ
อืม
แต่มันคือจริงๆเราอยากอยู่แบบชาวบ้านอ่ะอยู่แบบเนี้ยอยู่ของเราอย่างนี้แหละ ไม่ต้องมาเป็นดาราไม่ต้องอะไร
อันนี้อันนี้กรณีเครื่องดักฟังนะครับ คือ ช่วงที่ผมได้เอาเครื่องดักฟังมาให้สื่อดูนะครับแต่ละช่องที่ขอดูนะครับว่าเครื่องดักฟังมีลักษณะยังไงเอาไปตรวจสอบมีบาร์โค้ดมีซิมนะครับมีเงินเหลือใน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 เครื่องนะครับอันนี้ เรียนให้ทราบว่าซิมนั้นเจอแล้วนะครับ
อืม
ต้องต้องรอให้อ่า คือเราได้เข้าไปหาเจ้าหน้าที่แล้วเนาะเข้าไปหาเจ้าหน้าที่แล้วแต่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำว่าต้องได้รับความเสียหายก่อนเขาถึงจะอนุญาตทำใบแจ้งความออกมาแล้วก็ให้เราขออนุญาตนำซิมดังกล่าวไปตรวจสอบที่
เนี่ย ใช่
ศูนย์
ของศูนย์นะครับ อันนี้เจอแล้วครับซิมเจอแล้วครับ
อืม ขั้นตอนของตำรวจต่อไปอะค่ะเรื่องป่าไม้ลุงพลตำรวจเรียกเข้าไปพบหรือยังคะหรือว่าขั้นตอนต่อไปจะยังไงถ้าเขามายึดไม้ไป
รอ
อันนี้อันนี้ทางเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เมื่อวานคุณวีระสายแก้วนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะครับท่านบอกว่าให้ ไม้ท่อนดังกล่าวเนี่ยคงไว้ที่บ้านลุงก่อน คือให้ผู้ใหญ่ดูแลแต่ฝากไว้ที่บ้านลุงครับคือต้องรอให้ทุกอย่างมันถึงที่สุดก่อนนะครับ
อืม
คุณพลคะขอถามเพิ่มเติมในเรื่องคดีนิดนึงพอดีว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยมีการไลฟ์สดอะนะคะอ่าแฉว่าในในส่วนของคนร้ายที่ทำน้องชมพู่เนี่ย
ครับ ครับ
มันอาจจะเป็นขบวนการที่เกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์ที่ได้ค่าตอบแทนหลักสิบล้านบาทตรงนี้ลุงมองเรื่องนี้ยังไงอะคะ
อันนี้เราก็ต้อง ไปดูนะครับว่าสิ่งที่ ทุกคนนะครับที่ที่เขาสงสัยกันเนาะว่ามันมีอ่าเกี่ยวกับไสยศาสตร์เข้ามาข้องเกี่ยวไหมอันนี้ผมเชื่อว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาทำหน้าที่อยู่นะครับ
อืมในมุมมองของลุงมันเป็นไปได้ไหมคะกับการที่อ่านำเด็กในอายุที่ขนาดชมพู่เนี่ยไปทำพิธีตัดเหล็กไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับผมว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวหรอกนะไม่น่าจะเกี่ยวแบบประเภททำแบบนี้ซึ่งมี ก็คงมีคนที่เขา อ่ามีคนรู้ด้านนี้เขาก็บอกแล้วชมพู่เป็นเด็กบริสุทธิ์
อืม
ไม่สามารถทำไปทำอย่างอื่นได้ครับ
อืมแต่ในส่วนตัวลุงตอนนี้ก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรเลยเกี่ยวกับคดีใช่ไหมคะ
อันนี้ผมต้องบอกว่าผมดีใจด้วยซ้ำถ้าถ้ามีมีข่าวบอกว่าจับได้แน่ๆคนร้ายนี่ผมดีใจมากๆครับส่วนผมก็ไม่ได้กังวลครับเรื่องไสยศาสตร์ผมเชื่อว่าไสยศาสตร์กับวิทยาศาสตร์คู่กันอยู่แล้วครับ
เมื่อคืนก็ยังนอนหลับดีนะคะลุง
นอนหลับดีครับเมื่อคืนตื่นหกโมงเช้าครับ ครับ
ทำอะไรอีก หากย้อนเวลากลับไปได้ลุงพลกับป้าแตนอยาก อยากกลับอยากอยากโด่งดังเหมือนเดิมหรืออยากกลับไปเป็นชาวบ้านเหมือนเดิมที่เราเคยอยู่กันนะลูก
คือถ้าย้อนเวลาได้นะลุงพลป้าแตนอยู่แบบสบายๆถ้าย้อนเวลาดูก็ วิถีชีวิตที่ผมอยู่ผมเชื่อว่าคนบางคนอาจจะรับไม่ได้
อืม
แต่ผมอยู่ได้ลูกผมอยู่ได้ป้าแตนอยู่ได้โอเค
โอเคเนาะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ่า
ครับและนี้คือสดจากบ้านลุงพล หมู่บ้านกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะฮะ วันนี้ลุงพลป้าแตนเองและทนายรัชพล ที่เข้ามาเป็นที่ปรึกษาของลุงพลนะครับได้แถลงชี้แจงหลายๆเรื่อง เกี่ยวกับข้อสงสัยต่างๆ
ที่ที่ที่นักข่าวเข้ามาได้ปกติที่นักข่าวเข้ามาปกติอย่างพี่แนนก่อนสัมภาษณ์พี่แนนก็ต้องถามผมก่อนอยู่แล้ว
ครับ
ก็ทำตัวปกติครับ
ครับและในช่วงสุดท้ายนะครับลุงพลเองก็ยังคงยืนยันว่าตัวเอง
ครับครับ
ไม่ได้ปิดกั้นสื่อหลักแต่อย่างใดเพียงแต่ว่าอาจจะมีการสื่อสารหรือความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะฮะ
ลูกก็ได้ปะ
โดยหลังจากนี้ลุงพลเองก็ยังคงยืนยันว่าจะให้สัมภาษณ์สื่อหลักเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าจะต้องมาคุยเรื่องประเด็นกันก่อนเรื่องไหนที่อยากที่ตอบได้ก็จะตอบเรื่องไหนที่ตอบไม่ได้
ป้าแตนรู้ไหมเมื่อกี้คือจะร้องไห้
ก็จะไม่ตอบครับ
มันอุกบอก เมื่อกี้เหมือนจะร้องไห้
แต่ก็ต้องยอมรับว่าวันนี้ทั้งสีหน้าของลุงพลและป้าแตนเนี่ยค่อนข้างที่จะเครียดนะฮะ อาจจะด้วยหลายปัญหารุมเร้าหลายๆวันมานี้
คือทุกอย่าง
ค่ะ
คือ ทำไมอยากรู้จังเรื่องบัญชีผมก็บอกแล้วว่า ผมจะแถลงต่อเมื่อเคเคเสร็จแล้วเคเสร็จแล้วจะแถลงรายละเอียดทุกอย่างต่างๆ
ทำทุกอย่างมันมีคลิปตลอดนะเราไปซื้อของเราก็เขาก็ถ่ายคลิปไปหมด
แต่แต่ด้วยมันมันไม่ใช่แค่ ไม่ไม่มันไม่ใช่สื่อนะที่พยายามกดดันผมนะ
อ่ะไปส่ง อ่ะไปส่ง
พี่พี่ก็น่าจะเห็นว่ามันคืออะไรที่มันกองเนี่ย หนักกว่าสื่ออีก อ่ะอันนี้บอกตรงนะหนักกว่าสื่ออีกนะ
กก กกกเดอะซีรีส์
วันแล้วผมแบบ ผม ผมเนี่ยเข้าห้องเนี่ยสวดอิติปิโสร้อยแปดไม่พออ่ะ
อืม
ผมต้องเปิดคาถาชินบัญชรกล่อมจนหลับ บางทีก็ คาถามหาจักรพรรดิ เร่งเข้าไปอีกก็จะหลับ แต่ถามว่าหลับปกติก็หลับปกติครับคือพยายามที่ไม่เครียด
เรื่องบัญชีนะเรื่องบัญชีนะ
อ่าจริงๆพยายามที่ไม่เครียดเรื่องบัญชีเนี่ย
ทั้งวัน
ผมบอกเอออ่ะ เออใจเย็นๆคิดว่าถ้าถ้าพื้นเสร็จ
เดี๋ยวมันจะเสร็จ
ทุกอย่างก็จะจบเพราะเราจะต้องเอามาเปิดเผยหมดทุกอย่างนะครับก็มีเรื่องเครียดเยอะมากมาย
แปลว่าตอนนี้ก็คือปลดล็อกออกไปแล้วเรื่อง
ก็วันนี้ได้เอามาคุยเนี่ยก็ถือว่าระดับหนึ่งครับก็เหลืออย่างเดียวก็คือชี้แจงรายละเอียดต่างๆครับ
ชี้แจงละเอียด
ลุงตอนนี้เบิกเบิกมาค่ะว่าจ่ายค่าปูนไปหมดหรือยังอะคะ
จะเอาไปมัดจำปูนสองแสนครับ ก็ยังเหลืออ่าค่าช่างค่าช่างพื้นขัดเนี่ยหนึ่งแสนสี่พันบาท ก็อยู่ในยอดที่เหลือสามแสนนั่นแหละครับ
ปูนไม่
แล้วก็จะมีเงินที่เหลือต่างหากอยู่ครับที่เบิกออกมาสามแสนครับ
ตอนนี้ได้มีการประชุมกับพระอาจารย์หรือยังว่าถ้ามันเหลือแล้วเคลียร์นี้รับเลย
วันนี้ผมเชิญสื่ออยู่นะผมเข้าไปกับทนายเนี่ยสื่อไม่ตามเข้าไปเฉยไปไปเจอพี่สวนยางนะ
ตอนแรกขึ้นไปว่านึกว่ารอกันแล้วไม่เห็นมีใคร
ครับ ผมนึกว่าพี่เข้าไปกันแล้วนะ
ไม่ได้เข้าไปไง
อืม
ผมบอกแล้วให้ไปฟังด้วยกันผมบอก
ไอ้ไอ้เป้ก็มาทีหลังอ่ะบอก
พี่วายผมก็บอกเนาะให้เข้าไปด้วยกันนะ เพราะว่าผมรอทนายรัชพลมา
แต่ก็เคลียร์กันแล้ว
ก็อยากให้ทนายรัชพลเข้าไปฟังด้วยว่าพระอาจารย์ท่านจะพูดเหมือนเดิมไหมว่าท่านจะไม่รับท่านก็บอกเออท่านพูดไปแล้วว่าท่านไม่รับ
สรุปอาจารย์อาจารย์ก็
อืม
ผมก็เลยให้ทนายซึ่งมีความรู้ด้านกฎหมายก็ไปรับฟัง ให้ได้ฟังด้วยด้วยหูตัวเองอ่ะไม่ใช่ฟังแต่หูให้ตาเห็นด้วยว่าอาจารย์พูดจริงนะครับ
แล้วคุยว่าไงตกลงแล้วท่านบอกให้คำแนะนำว่าไง
อืม
ท่านให้คำแนะนำว่า สามารถเอามา ทำห้องน้ำที่วัดกกอกนี้ได้หรือแม้กระทั่งว่าถ้ามันเหลือเยอะก็
หลังคา
หลังคาครับเพราะว่าหลังศาลาการเรียนหลังที่ที่ข้ามสะพานไปเนี่ยมันรั่ว
เนาะ มีเอฟซี
ถ้านั่งอยู่ในฝนตกมันจะรั่วลงข้างล่าง
จะเลี้ยงนะก๋วยเตี๋ยวนักข่าวทุกคน ทานข้าวกันหรือยังคะ
อืม <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคโอเค
ครับ
เคลียร์เนาะ
ใครยังไม่ทานข้าวควรเลี้ยงข้าว
สื่อก็ยังดีกับผมเหมือนเดิมเนาะ
ฮะ ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรหรอกลุง
โอเคครับครับ
ว่าหลังจากนี้มีเงื่อนไขอะไรไหมถ้าจะเข้า
ขอให้เหมือนเดิ
เออ
ก็อย่างกรณีที่อ่าสื่อใหญ่มาเนี่ยสื่อไม่อยากจะให้ยูทูบเบอร์
ม
ถ่ายร่วมต้องบอกผม
วางบนหัวได้
คำว่าบอกผมมันก็ผมก็จะขอความร่วมมือกันนะครับไม่ใช่ว่าผม
ไม่ไม่เป็นไร
อืม
ไม่ไปจำกัดไม่ให้เขาถ่ายนะแต่ก็ขอความร่วมมือคืออยู่ห่างหน่อยให้สื่อใหญ่เข้ามาอย่างเงี้ยประมาณนั้นครับ
อืม
อืมอืม
ครับล่าสุดนะครับเป็นคำยืนยันจากลุงพลถึงเรื่องเงินบริจาคนะครับ เกี่ยวกับ ส่วนที่เหลือที่พระอาจารย์สมบัติเนี่ยอาจจะไม่รับกับไม่รับเข้าทางวัดในส่วนนี้ก็น่าจะนำไปใช้พัฒนาวัดอีกอีกแห่งหนึ่งก็คือวัดกกอกซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านนะครับ อีกหนึ่งข้อหนึ่งก็เป็นคำยืนยันจากลุงพลเกี่ยวกับเรื่องยูทูบเบอร์ในหมู่บ้านนะครับ ยืนยันว่าไม่ได้มีการ ปิดกั้นหรือว่า ให้สัมภาษณ์เฉพาะยูทูบเบอร์ครับก็ยังคงจะให้สื่อหลักเช่นเดิมครับ
แยกรถเน็ตผมหอดอยู่
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดณบ้านลุงพลนะครับ
จักกี เด็กคิดค่าโฆษณาเลยจักกีเต็ม ไม่จักกีอยู่ใส่ไม่เจ้านะ ไม่เจ้าอยู่ใส่ <laughs> อย่ามาไก่เด้อ ไม่อย่ามาไก่เด้อลุงดึง <laughs> ไหนไม่เจ้าอยู่ใส่
ถ่ายอยู่ ไม่เป็นไรเอาได้เลยพี่ผมบรรยากาศเฉยๆครับ
เหมือนกับเหมือนกับลุงกับลุงกับป้ากำลังรับซื้อมันนะเนี่ย กำลังรับซื้อมัน
รับซื้อมัน
ใช่ใครมีใครมีมันเส้นอะไรมาขายแล้วตอนนี้ ใครมียางพารามาขายตอนนี้ นั่นไงมีบัญชีไง
ป้าป้าขอถ่ายนะดีไหม
ถ่ายอะไรอ่ะ
เนี่ยแหละ
มาสิ
เนี่ยถือตรงนั้นแหละ
นี่มองเห็นเหรอ
โชว์เลย กล้องเขาชัดกล้องเขาชัด
อันนี้เป็น
นะ ไม่
ที่เป็นปิ้นปิ้นนะฮะปิ้นปิ้นตั้งแต่วันที่
นี่ เอาจำนวนเอาจำนวน
นับ
ไม่มีไอติมเหรอตอนนี้เลี้ยงไอติมเลย
โอเคไม่บังนะ
หาคนไอติมด้วย
ฝากด้วยนะครับ อะไรนะช่องอะไรนะเป้กับบุชี่เหมือนเดิมหรือเปล่าครับช่องนักชิวด้วยนะครับติดตามด้วยนะครับ
ไอเนี้ยมันเดี๋ยวหมุน
โอเคครับ
นี่ นี่น่าถ้าเห็นนักชิวน่าจะเป็นคนมานะ น่าจะเป็นคนนี้นะ สงสัยนี่จะคิดถึงเรามากกว่า
อะไรอะไร อะไรยอดยอด
แทบแทบอะไรยังครับ
อะไรยอดเต็มใช่ไหม
หมดยังครับ
ยอดเต็มอ่ะป้า
ยอดเต็มอยู่ที่อ่ะ
อ๋อ
ยอดเต็มที่ตัวนี้ครับ ส่วน ส่วนกระดาษ เอ สี่ ตัวนี้ก็คือ statement นะครับ ในการโอนเข้ามาของเอฟ
โอเค อ่าไม่มี
ซี แต่ละท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เก้า บาท สิบ บาท สิบเก้า บาท ยี่สิบ บาท ยี่สิบห้า บาท มีมาหมดครับ
ในช่วงนี้ลุงพลก็เปิด statement เพื่อ ยืนยันนะฮะ
โอเคครับเรียบร้อย
มึงขยับดิมึงไม่ขยับกูก็ขยับไม่ได้ ครับและนี่คือบรรยากาศล่าสุดจากบ้านลุงพลนะครับ
โอ้พี่นัทชูทำสูงใหม่พี่พี่
สำหรับ การแถลงในช่วงบ่ายนี้นะฮะ
ผมใหม่จำบ่ได้เลย พี่ปูมาไหมเห็นใส่เสื้อคนเบิกทาง
ส่วนข่าวเต็มๆวันนี้ติดตามได้ในรายการทุบโต๊ะข่าวครับ
ปูมาไหม พี่ปูมาไหม
เวลา สองทุ่มยี่สิบ ทางช่อง Amarin TV สามสิบสี่ครับ นี้เป็นแค่บรรยากาศเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นครับวันนี้ ทีมข่าวลงพื้นที่ยังมีอีกหลากหลายประเด็นที่จะจะมีการนำเสนอผ่าน Amarin TV ไป ในช่วงนี้ก็ฟังในด้านของลุงพลครับ ส่วนในด้านอื่นๆก็คงต้องรอต้องติดตามกันผ่านทาง Amarin TV ในรายการทุบโต๊ะข่าวคืนนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องฝากท่านผู้ชมทุกท่านรอติดตามข่าวนะครับวันนี้ ผมธนัทวันวินรายงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ